สี่สิบ บทเรียนจากโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า สอนให้เรารู้จักอะไรกันบ้าง ข้อแรกก็คือโควิดนั้นสอนให้รู้จักอยู่อย่างสงบ รู้จักอยู่กับตัวเอง สอง สอนให้เป็นคนสะอาดไม่มักง่าย สาม สอนให้อยู่บ้านไม่เที่ยวกลางคืน ไม่เล่นการพนันไม่ติดวงเหล้า สี่ โควิดสอนว่าอย่าโกหก ไปไหนมาอยู่กับใครบ้าง ทำอะไรกันต้องบอกให้หมด ห้า สอนให้ออกกำลังกายเป็นประจำ ข้อที่หก โควิดสอนว่าปอดเป็นอวัยวะสำคัญ ถ้าปอดพังอวัยวะอื่นก็อยู่ไม่ได้ ข้อที่เจ็ด ดังนั้นอย่าสูบบุหรี่แล้วก็อย่าเสพยาเสพติด ข้อแปด โควิดสอนให้รักษาสิ่งแวดล้อม ถ้าโลกสกปรก เชื้อโรคจะรุนแรงขึ้น มนุษย์นั้นก็จะอยู่ไม่ได้ ข้อที่เก้า มนุษย์ชอบอยู่ด้วยกันใกล้ชิด ชอบสัมผัสกันทางกาย โควิดสอนว่าการทำเช่นนั้นอันตราย ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนไม่สะอาด ข้อที่สิบ โควิดดึงสิ่งสำคัญออกจากชีวิตมนุษย์ นั่นก็คือการอยู่ด้วยกันอย่างไม่มีระเบียบ และการกินอยู่หลับนอนกันอย่างมั่วสุม บทเรียนข้อที่สิบเอ็ด ก็คือโควิดสอนให้คนหัดหาความรู้และข้อมูล สิบสอง โควิดสอนมนุษย์ว่าไวรัสคืออะไร สิบสาม โควิดสอนว่าถ้าอยากชนะก็ต้องกล้าเสี่ยง สิบสี่ โควิดแยกคนมีสมองออกจากคนที่มีแต่อารมณ์ ข้อที่สิบห้า คนมีสมอง คนรู้จักคิดจะใจเย็นสงบรอบคอบ มีโอกาสรอดมากกว่า ข้อที่สิบหก โควิดสอนให้ใช้เงินอย่างประหยัด ทำกับข้าวเอง ทานอาหารคนเดียวมีความสุข ข้อที่สิบเจ็ด โควิดสอนให้มีสติ ไม่เสียสติไปด่าคนอื่น โทษคนอื่นทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพของตัวเอง สิบแปด โควิดแยกคนโง่ออกจากคนฉลาดอย่างเห็นได้ชัด ข้อที่สิบเก้า คนมีสติจะใช้ชีวิตรอบคอบ อย่างรับผิดชอบตัวเองโดยรับความช่วยเหลือจากคนอื่น หรือจากรัฐบาลตามสมควรได้รับ ข้อที่ยี่สิบ โควิดสอนว่าคนเราต้องพึ่งตัวเองก่อน โดยเฉพาะเรื่องการเจ็บป่วย ใครจะป่วยหรือไม่ป่วย ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของตนเป็นหลัก ยี่สิบเอ็ด โควิดทำให้คนที่ใช้แต่อารมณ์และไม่รู้จักตั้งสติ มีพฤติกรรมเสียสติ อิจฉาโกรธเคืองอาละวาด ตัดสินใจผิดและโทษผู้อื่น ยี่สิบสอง โควิดทำให้คนยากจนลง ใครที่สร้างแพทิพย์ของตัวเองไว้นานแล้ว จะลอยตัวอยู่ได้ในสายน้ำที่โหดร้ายนี้ ยี่สิบสาม โควิดสอนว่าสุขอนามัยสำคัญที่สุด ก่อนจะมีอย่างอื่นต้องมีสุขภาพที่ดีก่อน ยี่สิบสี่ โควิดสอนว่าอย่าเป็นหนี้ อย่าบ้าผ่อนสิ่งของฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็น อย่าผ่อนรถหรูเกินฐานะ อย่าซื้อบ้านหลังใหญ่แล้วเป็นหนี้มากเกินตัว บทเรียนข้อที่ ยี่สิบห้า ในที่สุดโควิดก็สอนว่าอย่าสร้างภาพ อย่ามโน จงอยู่กับความจริง จงภูมิใจและรักตัวเองอย่างที่เป็นจริง ยี่สิบหก โควิดสอนว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรไม่สำคัญ สำคัญที่ตัวเราและคนที่เรารักต้องไม่ตายจากไวรัสตัวนี้ ยี่สิบเจ็ด โควิดสอนว่ามนุษย์ไม่ควรไปสถานที่อโคจร ยี่สิบแปด สอนว่าอาชีพคนกลางคืน อาชีพสร้างความบันเทิง อาชีพสีเทา อาชีพที่ใช้เพศเป็นจุดขาย เป็นอาชีพที่อ่อนไหว ไม่สะอาดและไม่มั่นคงอีกต่อไป บทเรียนที่ ยี่สิบเก้า โควิดสอนว่ามนุษย์ไม่ควรผิดศีลห้า อืม นี่สำคัญเหมือนกัน ข้อที่ สามสิบ โควิดสอนให้อดทน ให้ทำดี ทำหน้าที่ สามสิบเอ็ด โควิดสอนให้รู้จักมีความสุขง่าย ไม่ต้องใช้ยา ไม่ต้องใช้สารกระตุ้น ไม่ต้องจ้างใครมาสร้างความสุขให้ สามสิบสอง โควิดสอนให้รักครอบครัว สามสิบสาม โควิดสอนให้สอนว่าถ้ารักใครให้รักษาระยะห่าง โดยเฉพาะเมื่อรู้ว่าถ้าอยู่ใกล้กันแล้วอาจเป็นอันตรายแก่กันและกัน สามสิบสี่ โควิดสอนให้มนุษย์เป็นคนสะอาดทั้งกายและใจ สามสิบห้า โควิดสอนว่าไม่มีใครรอดจากไวรัส สามสิบหก โควิดสอนว่าใครจะรอดหรือไม่ขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันที่ตนเองมี ไม่ว่าจะเป็นภูมิคุ้มกันทางร่างกายหรือภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ข้อที่ สามสิบเจ็ด โควิดบอกว่า จำนวนมนุษย์บนโลกใบนี้มีมากเกินไปแล้ว ถ้าคนจะตายไปบ้างอาจจะเป็นผลดีกับการอยู่รอดของคนที่เหลือ สามสิบแปด โควิดสอนให้มนุษย์รู้จักรู้ตัวว่าธรรมชาติมีอำนาจยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์เสมอ อย่าเข้าใจผิด บทเรียนที่ สามสิบเก้า ประเทศใดจัดการไม่ดี ประชากรไม่สามารถเข้าใจว่าควรทำตัวอย่างไรจึงไม่ติดเชื้อ จะเป็นประเทศที่มีปัญหามาก และบทเรียนข้อสุดท้าย ข้อที่ สี่สิบ โควิดสอนว่าคนฉลาด คนอดทน คนขยัน คนรอบคอบ คนสงบ คนมีสติ จะมีโอกาสอยู่รอดจากการระบาดครั้งนี้มากที่สุด ขอบคุณ ที่มาจากเพจ ก็ใน ก็นายกล้า